สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Adobe Flash นะครับ โดยเวิร์กช็อปในวันนี้ก็คือการสร้างลูกศรหมุนวนนะครับ เรามาเริ่มเลยครับ เริ่มต้นโดยการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยเลือกไป Action Script 2 นะครับ จากนั้นขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะสร้างวงกลมขึ้นมา 1 วงก่อน เมื่อเลือกเครื่องมือเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ property ของมันนะครับ ผมใช้สีแดงนะครับ ขนาดเส้นก็คือ 5 นะครับ ส่วนสีพื้นเราจะไม่เอานะครับ จากนั้นก็อีกอย่างนะครับ ตรง Object Drawing นี้เราจะไม่เลือกด้วยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของ Snap to Object นี้ก็จะเลือกด้วย จากนั้นก็สร้างวงกลมนะครับ โดยการกดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้วงกลมที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็วาดเลยวงกลมนะครับ คลิกค้างลากเลย จากนั้นปล่อยปุ่มเมาส์ก่อนนะครับ แล้วค่อยปล่อยปุ่ม Shift ทีหนึ่ง จากนั้นเราก็ต้องตั้งชื่อสักหน่อยนะครับว่า arrow arrow movie movie ตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ keyframe ที่ 1 นะครับ เพื่อเลือกวัตถุทั้งหมดที่อยู่ใน keyframe นั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีก็คือวงกลมนั่นเอง จากนั้นก็ไปที่ modify convert to symbol ตั้งชื่อว่า arrow w movie เลือก type เป็น movie clip นะครับ ตรงนี้ตอนแรกเราเลือกเป็น movie clip ก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือกจุด digitization เป็นตรงกลางนะครับ กดปุ่มโอเคไป ทีนี้เราก็จะเข้าไปแก้ไข ข้างใน movie clip ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ใน Movie Clip Arrow นะครับ Arrow Movie แล้ว ข้างในก็จะเป็นเส้นเชฟธรรมดานะครับ ทีนี้เราจะทำ Classic Tween นะครับ ทำการสร้างการเคลื่อนไหวแบบ Classic Tween ภายใน Movie Clip ตัวนี้ครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการ convert เส้นนี้ให้กลายเป็น symbol ชนิดกราฟิกก่อนใช่ไหมครับ เราก็เลือกอีกครั้งหนึ่งครับ เลือกเส้นอีกครั้งหนึ่งจากนั้นไปที่ modify convert to symbol เลือกชนิดเป็นกราฟิกนะครับ ตั้งชื่อเป็น arrow arrow graphic graphic จุด registration ก็เป็นตรงกลางเหมือนเดิม จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้สังเกตดูที่ property นะครับ เราจะได้ property เป็นแบบ symbol เป็นกราฟิกนะครับ ชื่อว่า arrow graphic ก่อนที่เราจะทำเคลื่อนไหวนะครับ ผมจะขอเข้าไปแก้ไขรูปร่างของวงกลมตัวนี้ก่อน เพราะว่าเราจะทำเป็นลักษณะของลูกศรหมุนวนนะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไป ตอนนี้เราจะอยู่ในส่วนของ arrow Graphic แล้วนะครับ ใช้ Selection Tool คลิกแล้วลากลงมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วกดปุ่ม Delete ที่คีย์บอร์ดครับหนึ่งครั้ง จากนั้น เราจะซูมเข้าไปบริเวณนี้นะครับ โดยการกด Ctrl Shift แล้วก็หมุนลูกกลิ้งนะครับเข้าไป กดปุ่ม Space Bar และคลิกซ้ายค้างลากนะครับ เพื่อปรับตำแหน่งมัน จากนั้นเราจะวาดตรงหัวลูกศรนะครับ โดยใช้เส้นนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Line Tool ดูที่ Property นะครับ อีกทีหนึ่งสีแดงนะครับ แล้วก็ stroke เป็น 5 ตรง Snap ก็เลือกอยู่แล้วนะครับ จากนั้นคลิกค้างนะครับ จนเกิดเป็นวงกลมขึ้นมานะครับ แล้วเราค่อยลากออกไป อีกทีครับ คลิกค้างลากออกไป ถ้าไม่พอใจตำแหน่งของเส้นนี้นะครับ ก็ใช้ selection tool นะครับ มาดึงตรงปลายได้นะครับ เมื่อเล็งจนเป็นที่พอใจแล้ว เราก็กลับออกไปที่ Arrow Movie นะครับ ออกไปนะครับอีกชั้นหนึ่ง ซูมเอาออกไปครับ <coughs> ซูมเอาออกไป ตำแหน่ง ทีนี้เราก็จะสร้างภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ เราเตรียมความพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก่อนที่เราจะสร้างภาพเคลื่อนไหว เราก็ต้องมีจุด keyframe อยู่จุดปลายทางก่อนนะครับ เรามีจุดเริ่มต้นแล้ว เราก็ไปสร้างจุดปลายทางที่เฟรมที่ 50 คลิกขวานะครับ แล้วเลือก insert keyframe จากนั้นก็มาคลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ บริเวณจุด 2 จุดนี้นะครับ เลือกเป็น Classic Tween มาดูที่ Property นะครับ เราจะเลือกตรง Rotate เป็น Clockwise นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานั่นเอง ก็เสร็จเรียบร้อยครับ การสร้างลูกศร ลูกศรตรงนี้หมุนได้แล้วนะครับ กลับออกไปที่ซีน1ทำการทดสอบโปรแกรมดูครับ Ctrl Enter ปุ๊บ ลูกศรเราก็หมุนได้แล้วนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีน1นะครับ เราจะทำการย่อ Movie Clip นะครับ ลองคลิกดูนะครับ สังเกตดูที่ Property นะครับ จะเป็น Movie Clip อยู่นะครับ เราจะทำการบีบ ทางด้าน แกน x เข้าไปอีกนะครับ โดยการไปที่ transform นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ต้องเลือกเป็นแบบไม่เชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็ ย่อด้านนี้ลงไปสัก 70 70 นะครับ จากนั้นลองทดสอบอีกทีหนึ่ง Ctrl Enter นะครับ ลูกศรเราก็จะหมุนเป็นลักษณะของวงรีแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันบีบย่ออีกแล้วก็มาเพิ่มนะครับ ที่ อีกเป็นสักลอง60ดูนะครับ แล้วทดสอบดูใหม่ เราก็จะได้ลูกศรหมุนวนนะครับ เป็นลักษณะ หมุนรอบแกน เป็นลักษณะ มีมิติมากขึ้นนะครับ แต่จะเห็นว่ามันมีข้อ ผิดพลาดอยู่นะครับ โดยถึงลักษณะของลูกศรมันจะ เล็กบ้างใหญ่บ้างใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการแก้ไข ข้อผิดพลาดนี้นะครับ ก็จะต้องทำโดยวิธีนี้นะครับ โดยการเราจะเข้าไปแก้ไขในส่วนของ arrow Graphic นะครับ ซึ่ง arrow Graphic ก็อยู่ ข้างใน Arrow Movie อีกทีหนึ่ง เราก็จะทำการดับเบิลคลิกเข้าไปก่อนหนึ่งชั้นนะครับ อยู่ใน Arrow Movie แล้ว ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก ตอนนี้อยู่ใน Arrow Graphic นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้ดับเบิลคลิกที่เส้นนะครับ เลือกเส้นทั้งหมด เราจะทำการเปลี่ยนเส้นตัวนี้ให้กลายเป็น shape นะครับ ให้กลายเป็น fill นะครับ เลือกเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ modify shape convert line to fill นะครับ เลือกไปเลยครับ สังเกตตอนนี้มันก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่เราเลือกเนี่ยก็จะกลายเป็นลักษณะของสี พื้นไปแล้วนะครับ นี้ก็กลับออกไปที่ซีน1นะครับทำการทดสอบดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ เส้นของเราก็จะไม่เล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการสร้างลูกศรหมุนวนนะครับ ส่วนวิธีการที่จะเอาลูกศรตัวนี้ไป ให้หมุนรอบแท่ง รอบแกน รอบเพลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเวิร์กช็อปต่อไปนะครับ สำหรับเวิร์กช็อปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ